สวัสดีครับผมครับหลังจากที่เป็นเดือนแล้วที่ทีวีนั้นมีการประกาศในบนเว็บไซต์เลยแล้ว ประกาศแล้ว พูดของกูนั่นแล้วกูพูดเดี๋ยวทำไม ก็กลับมาแล้วสำหรับการรายงานข่าวนะหลังจากที่วิสนั้นไม่ได้มีการประกาศอะไรใดๆเลยมาเป็นเวลาเดือนครึ่งนะแล้วตอนนี้ก็มีการประกาศออกมาแล้วนะฮะก็ ค่อนข้างเป็นเรื่องที่น่าเสียใจที่ว่าทางทีวีนั้นไม่ได้ประกาศที่มันเกี่ยวกับภาคต่อหรือ The Movie ในทั้งสิ้นเลยไม่ประกาศออกมาเป็นพีคีอีเวนต์ขายของนะ คือแบบ นะก็อีเวนต์นี้มีชื่อว่า GoToubunNoHanayome Pop Up Shop in Shinjuku Marui Annex Volume 6 ทำไมต้อง Volume 6ไม่เข้าใจนะมันมีหลายตอนเรื่องไงนะฮะ ส่วนธีมของอีเวนต์นี้ก็คือปาร์ตี้ขนมหวานนะฮะเรียกว่าเหล่าแฟนๆของอิซึกิก็คือถูกใจชื่นชอบ I love this เลยนะ ระยะเวลาของอีเวนต์นี้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมจนถึง 18 ตุลาเวลา 11 นาฬิกาถึง 2 ทุ่มแต่ในวันสุดท้ายจะอยู่เพียงแค่ 1 ทุ่มเท่านั้นนะฮะ ส่วนสินค้าที่นำมาขายในครั้งนี้ก็จะมี B2 First Party Sweet Party อยู่ที่ราคา 3,850 เยนหรือ 1,131 บาทนะฮะ อันต่อไปก็คือแฟ้มใส ราคาอยู่ที่ 385 เยนหรือ 106 บาทนะฮะ อันต่อไปเป็นขาตั้งอะคริลิกอยู่ที่ราคา 1,980 เยนหรือ 586 บาทนะฮะ อันต่อไปผมไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไรผมขอเรียกว่าอะคริลิกประกอบแล้วกันนะฮะอยู่ราคา 990 เยนหรือ 293 บาทนะฮะ อันต่อไปอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเรียกกันว่ากระเป๋าติดผนังหรือเปล่าแต่ว่ามันแปลว่าให้เป็นกระเป๋าติดผนังก็อะไรอย่างเงี้ยเพราะมันยังดูเป็นคำที่มนุษย์ใช้กันอยู่ก็อยู่ราคา 2,750 เยนหรือ 814 บาทนะฮะอันต่อไปก็คือกระเป๋าคาดเอวนะแต่เว็บมันแปลเป็นกระเป๋าคาดกระเป๋าใส่ร่างกายนะที่ราคา 4,400 เยนหรือ 814 บาทนะฮะ ส่วนอันต่อไป <laughs> ผมค่อนข้างจะ what นะมันแปลว่าคลิปลับนะผมก็ไม่น่าจะใช่ก็เลยไปหามามันก็คือ ม่านมารแดดอันนี้ผมก็ยังงงว่ามันคือม่านตรงไหนแต่ว่ามันก็ยังดู ไม่คือมันไม่ใช่นะแต่ว่าผมไม่รู้เหมือนกันแปลว่าอะไรใครที่มีความรู้เรื่องภาษาญี่ปุ่นนะสอบวัดระดับมาแล้วใครอ่านออกก็ขอความกรุณาเข้ามาในเว็บไซต์ของ TBS แล้วก็ช่วยแปลแล้วก็ลองคอมเมนต์บอกมาใต้ความผิดในคอมเมนต์นะฮะก็อยู่ที่ราคา715 เยนหรือ211 บาทนะฮะต่อไป <laughs> ป้ายคนตาบอด Google นี่มันแปลได้ดีจริงๆนะฮะนั่นคือเข็มกลัดนะฮะที่ราคา440 เยนหรือ130 บาทนะฮะ อันต่อไปเป็น product ที่ผมไม่น่าเชื่อว่ามันจะขายได้นะคือมันงงมากนะคือโดนัทนะผมแปลว่าได้โดนัทไม่รู้ว่าความจริงมันคือโดนัทหรือเปล่าแต่ดูจากสภาพกล่องแล้วก็ในส่วนของ คำต่างๆที่ผมพยายามไปแปลแล้วคือโดนัทที่ราคา 990 เยนหรือ 293 บาทนะฮะ อันต่อไปอันนี้ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนเราจะขาย <laughs> มันบ้าไปแล้วนะคือพุดดิ้งราคา 825 เยนหรือ 244 บาทนะฮะ ต่อไปเป็นเสื้อทีเชิ้ตนะสีขาวและสีดำก็ราคาเท่ากันนะที่ 4,400 400 400 400 เป๊ะๆ400ถ้วนๆไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ400 เยนนะคือ 4,400 เยน พูดจนลิ้นพันแล้วเนี่ยคือ 1,304 บาทนะฮะก็คือ มันเป็นการสกรีนที่เหมือนเป็นเพียงเส้นเส้นเดียวแล้วก็เป็นตัวละครของแฝดห้านะฮะ อันต่อไปก็จะเป็นเสื้อยืดทีเชิ้ตเหมือนกันนะก็ราคา 4,180 เยนหรือราคาไทยก็คือ 1,239 บาทนะก็คือเป็นการสกรีนที่เห็นตัวชัดขึ้นจะเพียงแค่ขาวดำเท่านั้นนะก็คือมีสีขาวกับสีดำนะฮะ คือมันมีเสื้อสีขาวกับเสื้อสีดำนะจะมีถ้าเกิดเป็นเสื้อสีดำก็คือเป็นลายขาวถ้าเกิดเป็นเสื้อสีขาวก็เป็นลายดำนะฮะ อันต่อไปก็จะเป็นเสื้อกันหนาวที่จะมีการแถมในส่วนของ ไม้แขวนเสื้อแบบพิเศษที่เป็นตัวของแฝดห้ามาด้วยซึ่งวันนี้ผมเคยเห็นในเว็บไซต์ ขายของของประเทศญี่ปุ่นแล้วก็อยู่ที่ราคา 6,600 เยนหรือเป็นเงินไทยก็คือ 1,956 บาทนะฮะมีสีดำกับสีเทานะฮะ อันต่อไปก็คือ หมวกนะอยู่ที่ราคา 3,850 เยนหรือเป็นเงินไทยก็คือ 1,141 บาทนะฮะซึ่งราคาทั้งหมดนี้รวมกับภาษีแล้วขอย้ำนะว่าราคาพวกนี้คือจัดส่งในเฉพาะญี่ปุ่นเท่านั้นไม่ได้จัดส่งนอกประเทศนะคือผมเดาว่าถ้าเราอยากได้คงต้องหวังพึ่งมีคนหิ้วเข้ามานะก็หวังว่าพี่วินจะนำเข้ามานะเกิดนำเข้ามาผมอาจจะรอสอยแล้วก็รออยู่ครับพี่วินนะฮะ <laughs> นะฮะก็ ทั้งหมดนี้คือเป็น สินค้าที่มีขายในอีเวนต์นี้นะแต่ว่ามันจะมี สิทธิพิเศษสำหรับคนญี่ปุ่นที่มีในส่วนของ ESPO card นะฮะไม่ใช่ EPOS card นะฮะคือ มันเหมือนเป็นอารมณ์เหมือนเป็นบัตรเครดิตหรือบัตรสมาชิกของเขาแหละคือถ้าเกิด เขาจะเหมือนเป็นการจับสลากลอตเตอรี่เนาะถ้าเกิดถูกรางวัลที่1จะได้เป็น Mini Standee Panel ทั้งหมด5แบบนะรางวัลที่2ก็คือโปสการ์ดทั้งหมด6แบบเป็น Complete Set นะฮะส่วนรางวัลที่3คือโปสการ์ดเช่นกันแต่ว่าจะเป็นแบบสุ่มเลือก1อันนะคือเขาจะสุ่มให้เรา1อันนั่นเองนะฮะส่วนที่เหลือก็จะมีเพียงแค่ ข้อกำหนดในส่วนของ EPOS card ก็คือไม่ใช่เนื้อหาสำคัญใดทั้งสิ้นนะก็ประมาณนี้สำหรับการรายงานข่าวครั้งนี้นะฮะก็ พูดตรงว่าคลิปนี้อัด แบบหลายรอบมากแบบเหนื่อยมากๆพูดจนเหนื่อยอะคือปกติผมเป็นคนที่ talkative มากแต่ว่าพูดจนเหนื่อยพูดจนแบบปากเปียกปากแฉะคือแบบโอ้ยแต่ไม่พอคือรถผ่านไปผ่านมาหมาเห่าบ้างแบบโอ้ยปัญหาร้อยแปดพันอย่างนะแบบ แล้วคือก็แบบลังเลมากว่ากูควรจะทำทำไมมันควรจะทำเหรอคือมันเพียงแค่แบบ แบบอีเวนต์อะประกาศอีเวนต์ที่มันไม่เกี่ยวกับGoToubunNoHanayomeที่มันแบบมันเป็นเนื้อเรื่องหลักเลยอะแบบแบบแต่มันคือประกาศอะผมเคยสาบานแบบเหมือนตั้งปณิธานตัวเองว่าถ้าเรา เห็นประกาศจากทาง TBS บนเว็บไซต์ TBS ก็จะทำนะฮะก็ทำนะก็คือทำหมดนะมันไม่ว่ามันจะประกาศอะไรก็ตามแต่ก็จะทำให้หมดนะถือว่าเป็นการอัปเดตข่าวจากทาง TBS นะก็ ข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ขอประทานอภัยมาด้วยนะฮะแล้วก็แบบผมพูดอะไรผิดหรือว่าพูดอะไรแปลกๆก็ขออภัยกันนะช่วงนี้ผมแบบ เบลอมากนะแบบแล้วก็แบบ ไม่ได้อ่านข่าวมาเป็นแบบ เกือบแบบเดือนครึ่งอะเกือบ2เดือนเนอะก็มันก็เกร็งๆนะพูดแล้วมันจะลิ้นพันหน่อยแล้วก็พยายามอัดหลายๆรอบเพื่อให้ได้ คลิปหรือคอนเทนต์ที่ออกมาดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วก็ พยายามอย่างที่สุดแล้วก็ขอแค่ท่านผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมมากแล้วก็ จะพยายามหาข่าวแล้วก็พยายามติดตามข่าวมาให้ท่านผู้ชมตลอดเวลานะก็ ถ้าเกิดมีข่าวอันไหนที่น่าสนใจข่าวลือหรือว่าจะเป็นในส่วนของข่าวประกาศจากทาง TBS ก็จะมารายงานให้ท่านผู้ชมทราบ เป็นคนแรกๆของไทยนะก็อยากรู้ข่าวอะไรที่เกี่ยวกับGoToubunNoHanayomeกดติดตามช่อง BUF MaKaRoT ได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย